สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งตู้สำหรับใครที่จะเลี้ยงพวกกระดุม พวกUaupes พวก Tonina อะไรพวกนี้พวกไม้สำหรับ เลี้ยงพวกน้ำอ่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับ นะครับตู้ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตู้ปลาเก่านะครับ เป็นขนาด 18 30 นิ้ว 18 18 นะครับ ก็จะเป็นตู้ปลากระจกสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นกระจกใสเนาะก็เดิมทีมันเป็นกองมุมนะครับ ผมก็เอา กองมุมตรงนั้นออกก็เป็นตู้โล่งๆเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเอากองแยกต่างหากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็จะเป็น มีหินตัวทมิตนะครับ หรือจะเป็นพวก อะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้นะครับ แต่ผมก็แนะนำว่า เป็นหินทมิตจะดีกว่าเนาะก็มันมีซิลิก้าที่เยอะพอที่ต้นไม้จะนำไปใช้ได้นะครับ ก็ถ้าอยากได้ถูกๆก็ ไปหาซื้อตามพวกร้าน ที่เขาขายแคคตัสนะครับ หรือว่าร้านไม้ประดับ ไม้ประดับไม้บกอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ราคาถูกกว่าร้านที่มันขาย อยู่ในตู้ปลาอยู่ในร้านปลาอะไรพวกเนี้ยมันจะราคาถูกกว่ากันนะครับ ก็แต่ว่าถ้าไปซื้อในร้านแคคตัสและไม้ประดับอะไรพวกเนี้ยเราต้องเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นฝุ่นผงมันจะเยอะ นะครับ ของผมก็จะใส่ไปทั้งหมด4ถุงนะครับ แต่ละถุงประมาณ1ลิตร1ลิตรกว่าๆนี่แหละครับผมจำไม่ได้เนาะ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ดินมาปิดทับนะครับ อย่างต่อมานะครับจะใช้ผงรองพื้นเป็นของ เออร์ก้านะครับ เป็น ตัวของAqua Base นะครับ เป็นผงสำหรับรองพื้นนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ผมซื้อแบ่งใช้มาประมาณ 50 กรัมนะครับ ก็ถ้าเป็นกล่องมัน 250 กรัมนะครับ ก็ แล้วแต่เราจะใช้ว่าเยอะแค่ไหนเนาะตู้ 30 นิ้วผมใช้แค่ 50 กรัมก็พอแล้วนะครับ หรือใครจะใช้เป็นพวกของ ADA ยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับ ก็มีหลายหลายยี่ห้อเนาะแต่ผมใช้ตัวนี้มาตลอดนะครับ ก็ ใช้1ถุงแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สำหรับตู้30 นิ้วที่เราจะตั้งในวันนี้เนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะใช้เป็นหินลาวา เบอร์เล็กสุดนะครับ เป็นเบอร์ 00 เลย หินลาวาดำนะครับ ก็จะเป็นเม็ดเล็ก ๆ เหมือนดินแม่น้ำเลยนะครับ หรือว่าใครจะมี ดินแม่น้ำซื้อมา 2 ถุง ประมาณเนี้ย อันนี้ผมดินผมซื้อมาแค่ 1 ถุงเนาะแล้วก็ผมมี ตัวหินลาวาตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็จะใช้หินลาวาตัวนี้ ในการรองพื้นไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียไปด้วยเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเม็ดเล็ก ๆ แบบเม็ดดินเลยนะครับ สามารถเลี้ยงไม้น้ำได้นะครับผมเลี้ยงมาแล้วนะครับผมทดลองเลี้ยงมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใช้หินพวกนี้เพียวๆเนี่ย เราต้องทำการฝังปุ๋ยเติมปุ๋ยให้เขานะครับ เพราะหินพวกนี้มันไม่มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นหินเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาโรยทับ หินทำมิตรที่เราใส่พวก รองพื้นไปแล้วนะครับ หินพวกนี้มันจะราคาถูกมากนะครับก็20กิโลก็500กว่าบาทนะครับ ก็ได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นการประหยัดงบนะครับในการซื้อดินไปอีก1ถุงเนาะก็ผมจะใช้ตัวนี้ร่วมกับดินดินที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็เป็นของ ADA นะครับ เป็นดินที่ผมถูกชะตาด้วยที่สุดแหละเท่าที่ผมใช้มาเนาะบางคนก็อาจจะถูกกับถุงเหลืองถุงเจ๊กอะไรพวกนี้แต่ผมชอบของ ADA เนาะเป็น ADA เบอร์2 V2 นะครับ สำหรับเลี้ยงไม้ พวกนี้ผมแนะนำ V2 นะเนี่ยมันจะแถมพวก ปุ๋ยเม็ดแบบนี้มาด้วย นะครับ V2 สำหรับ V2 นะ แล้วก็โรยลงไปเลยครับ ผมจะโรยลงไป โรยแบบนี้ โรยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะทับด้วย ตัวดินหินภูเขาไฟเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมีเหมือนเม็ดดินเลยนะครับ แล้วก็ไม่แตกไม่ร่วนนะครับก็ใช้ได้ยาวได้เป็น10 หลายๆปีเลย10 ปีขึ้นเลยนะครับไม่มีแตกนะครับสำหรับหินพวกนี้ ก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ กระสอบหนึ่งกระสอบที่ผมใช้เป็นกระสอบ ประมาณ5กิโลนะครับประมาณ300กว่าบาทนะครับ นี่ก็จะเท่ากับดินแม่น้ำ1ถุงเลยนะ ราคามันถูกนะครับผมก็ใช้เอามาอะแดปกันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมก็จะทำการ โรยปุ๋ยของ ADA ที่แถมมาในถุงดินนะครับ ก็โรยปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากโรยปุ๋ยเม็ดของ ADA ที่แถมมาแล้วก็จะใช้หินลาวานะครับชนิดเดิมนะครับกลบไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครมีดินก็ใช้ดินไปเลยนะครับไม่ต้องหาหิน แบบผมก็ได้หรือใครอยากลองทำแบบผมก็ทำตามแบบนี้ได้นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ดินที่ผมจะใช้เป็น ADA V2 นะครับก็เป็น ADA ที่มี V2 เนี่ยมันจะลดปุ๋ยลงมานิดนึงนะครับน้ำก็จะไม่ค่อยเหลืองเนาะสำหรับพวกไม้โตช้าเนี่ยผมจะเลือกใช้ V2 นะครับ แต่ถ้าใครพวกแบบ เลี้ยงไม้ข้อนะผมแนะนำ V1 นะครับ เป็นปุ๋ยที่แบบมีดินมีปุ๋ยเยอะครับแล้วก็ต้นไม้มันโตดีมากนะครับ ก็สำหรับไม้ข้อก็แนะนำ V1 นะถ้าเลี้ยงไม้โตช้าพวกอนูเบียส พวกกระดุมอะไรพวกเนี้ยผมแนะนำก็ V2 เนี่ยแหละครับ เป็นดินที่ดีสุดละที่ผมเคยลองใช้มานะครับ นี่มันจะแถม เม็ดปุ๋ยมาแบบนี้นะครับ นี่ ผมก็จะใส่ลงไปอีกนะครับ เพราะว่าผม ใช้ หินภูเขาไฟหินลาวาในการ ปลูกเยอะนะครับถ้าใครเป็นใช้ดินแบบทั้ง2ถุงเลยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะเอาไว้ฝังที่หลังนะ ฝังเวลาประมาณครบ 2-3 เดือนอะไรพวกนี้ก็เอามาฝังได้นะครับมันแถมปุ๋ยฝังมาให้นะสำหรับ ADA นะครับ เนี่ยถ้าใครทำตามแบบผมใช้หินแบบผมนะก็ จะ ใส่ปุ๋ยลงไปเลยนะครับก็จะได้จบๆลงไปและต่อมาก็จะใช้เป็นดินเลยนะครับ อันนี้เป็นดินเก่านะครับผมมีเหลืออยู่นิดนึงก็เลยทับลงไปเลยนะครับ ก็ ใช้ของที่เรามีนะครับ พยายามใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ นี่เป็นดินเก่าเนาะ มีเศษหินภูเขาไฟติดลงมาด้วยนะครับไม่เป็นไร ก็โรยทับไว้ จะได้ชั้นดินหนาๆให้รากต้นไม้มันลงไปนะครับ ก็ถ้าเลี้ยงสไตล์ดัตผม แนะนำให้ทำชั้นดินหนาๆไว้เนาะก็ประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ นี่ ก็เกลี่ยให้เรียบตามแบบที่เราวางไว้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นดิน ADA นะครับเป็นดินใหม่ ถ้าอยากได้ราคาแบบถูกๆนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อในเว็บของ ADA Thailand นะครับ ส่งฟรีเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บโค้ดนะครับก็ คุณจะได้ส่งฟรีเลยแบบปริยายนะครับเป็นบริการของเว็บไซต์ของเขาเนาะถ้าซื้อจากเว็บไซต์อ่ะมันจะส่งฟรีเลย จะซื้อของ ไม่ถึง100ก็ช่างครับมันก็จะส่งฟรีให้เรานะครับ ถ้าใครอยากซื้อหาดิน ADA นะผมก็แนะนำเว็บไซต์ของ ADA นะครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ เขียนเข้าไปว่าเขียนพี่ Google น่ะเข้าไปว่า ADA Thailand นะครับก็จะขึ้น search ขึ้นแบบบรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยสมัคร สมาชิกแล้วก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเกลี่ยดินให้เรียบนะครับ ก่อนที่จะไปเติมน้ำนะครับผมได้ทำการต้องถ้าใครใช้กองแบบผมเนาะ ก็ต้องวัดกองก่อนนะครับ เป็นของผมซื้อมาเป็นกองมุมนะครับ จริงๆจะใช้กองนอกกับกองแขวนแหละแต่ว่าพื้นที่แบบมันไม่อำนวยนะครับก็จำเป็นต้องใช้ กองในตู้นะครับเป็นกองมุมแบบนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครไม่มีพื้นที่แบบผมก็สามารถใช้ตัวแบบผมได้เนาะ จะเป็นตัวกองมุมแบบเนี้ยเป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับ เนี่ยนี่อันนี้คือตัวแรงดันน้ำใหญ่สุดละประมาณ 1,600 ลิตรต่อชั่วโมงครับประมาณเนี้ย จากนี้จะไปจะเป็นการทำการผมจะทำการล้างดินล้างเศษดินทุกอย่างนะครับ ขัดตู้ด้วยนะครับผมจะใช้น้ำจากก๊อกโดยตรงนะครับ ถ้าใครจะทำตามแบบผมก็ได้เนาะ นี่เป็นวิธีที่ผมใช้ตั้งตู้มาทุกตู้นะครับผมจะล้างดินล้างทุกอย่าง1ครั้งนะครับ1น้ำผมจะปล่อยน้ำเนี่ยเข้าตู้เนี่ยให้มันเต็มเลยนะครับโดยใช้น้ำจากก๊อกเลยจะเป็นน้ำประปาน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่เราหาได้ง่ายๆนะครับ ก็ในช่วงแรกผมจะใช้น้ำพวกนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำที่พักคลอรีนนะครับเพราะว่า ระบบกรองของเราเนี่ยมันยังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับจะทำการล้างพวกฝุ่นผงออกไปให้หมดนะครับ ก็จะช่วยในการน้ำใสขึ้นได้เยอะมากนะครับ วิธีนี้มันอาจจะเปลืองน้ำสักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยให้ระบบเราเซตตัวได้ดีขึ้นเนาะหรือใครจะใส่น้ำครั้งเดียวแล้วก็เปิดกรองปักต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะ เปิดน้ำแล้วก็ไล่ฝุ่นเนี่ยพวกนี้นะครับที่มันฟุ้งกระจายเนี่ย พยายามดูดออกไปให้มากที่สุดนะครับมัน จะช่วยให้ช่วงแรกเนี่ยในตู้ของเรามันจะไม่มี ฝุ่นผงอะไรพวกนี้มันไปเกาะใบไม้แล้วก็ขัดขวางการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับหลายๆคนอาจจะเคยเจอพวกตั้งตู้ใหม่ๆช่วงแรกๆจะมีฝุ่นเล็กๆนะครับ เศษดินเศษอะไรต่างๆไปเกาะใบไม้นะครับมันจะ ไปบังพวกใบไม้ไม่ให้มันสังเคราะห์แสงเนาะแล้วก็บางทีตะไคร่มันจะขึ้นตามตรงนั้นด้วยก็วิธีนี้สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับหรือจะ ทำแบบดั้งเดิมที่เขาเคยใช้กันนะครับ ก็ เติมน้ำปุ๊บแล้วก็ใส่ต้นไม้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะมาเติมน้ำที่ใช้สำหรับการเลี้ยงต้นไม้นะครับจะเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมใช้เป็นน้ำ RO นะเป็นน้ำ RO ที่ผม ทำเก็บไว้ในแทงน้ำ 1,000 ลิตรนะครับก็จะเปิดจากก๊อกแล้วก็เติมลงมาได้เลยไม่ต้องมารอให้มันหยดนะ ก็ค่า pH ก็จะอยู่ประมาณ 6 ถึง 6.5 นี่แหละ จะเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับไม่เป็นไรเนาะ ค่าส่วนค่า TDS นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับมันเป็นค่าสารละลายน้ำโดยรวมนะครับก็จะมี 200-300 400 ก็ปล่อยไปนะครับก็เรามาดูค่า pH แล้วก็ อีกตัวที่ผมจะวัดคือค่า KH นะครับ KH มันจะต่างกับตัว GH นะ GH จะเป็น พวกคาร์บอเนตสำหรับสัตว์นะครับส่วน KH เนี่ยมันจะเป็นค่าหินปูน ที่ทำให้ pH เนี่ยมันเพิ่มบัฟให้ pH มันสูงขึ้นนะครับ ก็เราจะวัด KH นะครับให้มันอยู่ในระดับที่0ถึง4นะครับมันจะไม่ไปเพิ่มบัฟของ pH นะครับก็ตัวนี้สำคัญในการเลี้ยงพวกกระดุมพวกไม้น้ำอ่อนนะครับลองวัดดูนะครับ มันสำคัญจริงๆเนาะสำหรับค่า KH นะครับก็ใครที่ไม่เคยเลี้ยงพวก Blue Empress พวก Tonina ไม่รอดลองวัดค่า KH ดูนะครับ เผื่อมันจะเป็น ตัวค่าตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับหลังจากนี้ผมก็จะทำการเทสกรองนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาแบคทีเรียมาเติมนะครับแบคทีเรียที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบคทีเรียที่ผมเพาะเลี้ยงไว้นะครับก็หลากหลายยี่ห้อนะผมเอามาเพาะเลี้ยงไว้นะครับเอามาใส่รวมกันเลยผมใช้แบบนี้ทุกตู้นะครับน้ำใสมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ก็จะเป็นถังแบคทีเรียที่ผมเลี้ยงไว้นะ ก็ ไม่รู้จะใส่พันธุ์ไหนเนาะก็ผมใส่ตรงนี้เลี้ยงไว้ นะครับ นี่มันก็จะเป็น ถังน้ำแบบนี้มีออกซิเจนไว้ ให้เขานะ อาหารของพวกนี้ก็จะเป็นเศษซากปลาตายต้นไม้ อาหารบ้างแล้วก็มีกุ้งชิ้นบ้างผมเอามาใส่ให้นานๆครั้ง ก็ จะตักน้ำออกมาเลยเนี่ยน้ำจะเป็นสีนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสีนี้สีเหลืองแบบนี้เลย นี่ จะตักไป ประมาณ500มิลลิลิตรนะครับ เนี่ยในบ่อตรงนี้ผมก็ ใช้เป็นตัวนี้เหมือนกันน้ำใสกิ๊กนะครับ นี่นะ น้ำใสเลยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปเติมลงในตู้ที่เราตั้งตู้เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นแบคทีเรียที่ผมน้ำแบคทีเรียที่ผมเพาะเลี้ยงไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ผมจะใส่ทั้งหมด500มิลลิลิตรไปเลยนะครับ ก็ผมมีเยอะนะผมก็จะใส่เยอะก็ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตาม ผลิตภัณฑ์ที่ แบรนด์ต่างๆกำหนดไว้ได้เลยนะครับก็เหมือนกันนะครับใช้เหมือนกันแต่ว่าผมจะใส่ ได้เยอะหน่อย นะครับผมค่อนข้างจะ มีเยอะเนาะ ก็มันจะได้เซตตัวไวๆ หลังจากนี้ผมจะทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับให้มันระบบมันเซตตัว สักคืนหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะมาปักต้นไม้ที่หลังนะครับ นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับก็ผ่านมา1คืนผมก็ได้ทำการ ติดตั้งพวกคาร์บอนแล้วก็ทดสอบกรองอะไรทั้งหมดเรียบร้อยเนาะ ก็ลองปักต้นไม้ลงไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำก่อนเปลี่ยนน้ำเนี่ยผมจะเปลี่ยนน้ำ 100% เลยนะครับก็สำหรับการเปลี่ยนน้ำครั้งแรกนะครับ หรือใครจะเปลี่ยน 50% ก็ได้นะแต่ผมแนะนำ100% ไปเลยนะครับเพื่อลด พวกแอมโมเนียพวกสารอาหารที่ดินมันปลดปล่อยออกมานะครับในช่วงแรกที่มันยังไม่มีต้นไม้เนาะผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยน 100% ไปเลยนะครับในครั้งแรกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการลดระดับน้ำแล้วก็ปักต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับจน แล้วเสร็จเนาะ แต่ผมว่าจะตัดข้ามไปตอนที่อายุครบ ตู้อายุครบ1เดือนเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราทำไปทีละขั้นตอนแบบนี้มันจะนานเกินไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะเป็นการปักต้นไม้เฉยๆเนาะก็สามารถปักไปตามที่เราออกแบบไว้ได้เลยแล้วก็เติมแบคทีเรียเหมือนเดิมนะเวลาเราเติมน้ำเสร็จแค่นี้เองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตู้นี้อายุครบ1เดือนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ นี่ก็เป็นตู้ที่อายุครบ 1 เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราทำการปักต้นไม้ตามที่เราออกแบบไว้ได้นะครับ ก็ผมจะปัก ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ในตู้นี้จะเป็นไม้โตช้าทั้งหมดนะครับมีทั้ง มาซิเลีย Tonina/Uaupes กระดุม แล้วก็มีคลิปฟามิโก้ แล้วก็มีไม้พื้นอย่างอิตาลีนะครับ เป็นไม้ตระกูล ที่ใบบอบบางแล้วก็โตช้ามากเนาะ แล้วก็มี บัตวมิดในกระดุมสุลาเวสีนะครับ บัตวมิดแล้วก็เฟิร์นเลยนะครับ นี่คือ Uaupes นะครับที่หลายๆคนเลี้ยงไม่ค่อยรอดเนาะ นี่เป็นต้นใหม่นะครับที่ผมได้เพิ่งนำเข้ามาเนาะผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เนี่ยเป็นต้นไผ่เล็กๆแบบนี้ ชื่อก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวมาใหม่นะผมยังจำชื่อไม่ได้ ก็มีตัวมาใหม่อยู่เยอะพอสมควรUaupes เนี่ย ตอนเราปักช่วงแรกๆนะครับ มันจะมีใบสี คล้ำๆนะครับเนี่ยแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้นะเวลาเราช่วงปักใหม่เนาะ พอต้นไม้มันตั้งตัวได้มันก็จะแทงยอดออกมาแบบนี้ให้เราเองนะ เดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนวิธีการตัด Uaupes ให้สวยนะครับ นี่เป็นฟลอริดาเนาะก็สีม่วงใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ดิน ADA 1ถุงเนาะแล้วก็ปุ๋ยฝัง ADA ตัวนี้เป็น Tonina อีกชนิดหนึ่งตัวนี้ชื่อ Lotus Blossom นะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะเป็น Tonina ที่มีลักษณะตั้งตรงนะครับไม่โค้งไม่งอเนาะจะตั้งตรงแล้วก็ ช่อจะเล็กกว่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นกระดุมเงินนะครับกระดุมเงินทั่วไปนะครับ อีลิโอโคลอนทั่วไปเนาะ นี่ ก็อยู่เยอะพอสมควร ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเลี้ยงไม่ค่อยรอดนะครับเป็นกระดุมเงินใบใหญ่หรือกระดุมเงินไทยนะครับ ตัวนี้เป็นใบน้ำแล้วเนาะเนี่ยผมมีใบน้ำอยู่นะครับ ก็เลี้ยงมา เดือนหนึ่งเท่ากับตู้เลยนะครับเอามาปัก พร้อมกับตู้เลย ก็รากน้ำก็เริ่มออกแล้วนะครับรากน้ำจะเป็น รากสีขาวๆเนาะมันจะขึ้นถ้ามันติดเนี่ยมันจะขึ้นมา เอาอากาศข้างบนด้วยนะครับเนี่ยเป็นขึ้นมาแบบเนี้ย นี่นะครับ นี่ ตรงนู้นก็จะมี กระดุมฝอยนะครับ แล้วก็มีลาเจนต้า ไอ้ส่วนไอ้สองตัวที่แปะตรงนี้นะครับ ผมแปะไว้ช่วยเพื่อมันดูดสารอาหารที่มันส่วนเกินที่ต้นไม้มา ในช่วงแรกๆมันไม่สามารถที่จะกินได้ยังไม่มีรากนะครับก็จะใช้พวกไฮโก้พวกนี้นะครับ ทำเป็นมัดแล้วก็ติดแปะกระจกไว้เนาะช่วยดูดสารอาหารได้ดีมากนะครับสำหรับ ตู้ตั้งใหม่เนาะถ้าเรา ไม่ได้ลงตู้ลงไม้เยอะๆก็หาต้นไฮโกนะครับ มาแปะไว้แบบนี้นะมันดูดสารอาหารได้เยอะมากนะต้นไฮโกเนี่ย พอเวลารากยาวผมก็จะตัดรากออกไปเรื่อยๆเนาะพยายามตัดรากให้สั้นสั้นอยู่ตลอดเนาะมันก็จะดูดสารอาหารไปเรื่อยๆส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแรกอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเอาเข้ามาตัวนี้ชื่อสไปโลคาป้ามินินะครับหรือพิโลซามินิที่เรารู้จักกันเนาะ ก็นำเข้ามาเพิ่งนำเข้ามาเนาะตัวดอกหนึ่งก็หลายพันนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยดอกหนึ่งประมาณเกือบหมื่นนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเกิดในที่ออสเตรเลียนะหรือเปล่านะ ตัวนี้เป็นมาซิเลียขนาดเล็กนะครับเป็นผมจำชื่อไม่ได้ก็ขึ้นชื่อให้ตามนี้เนาะ นี่กระดุมสุลาเวสีนะครับตัวนี้ผมมีขายเนาะ ต้นละ300นะครับทักมาได้ตามเพจนะครับ นี่บัตรลมมิด แล้วก็มี เฟิร์นเลื้อยตัวนี้จะเป็นเฟิร์นเลื้อยที่โตช้านะครับผมจะมีอยู่2ชนิดเนาะขายได้แค่ชนิดนี้ชนิดเดียวเนาะชื่อก็ตามนี้นะครับ ก็ เส้นละ5เซนนะ5เซน200นะผมขายอยู่นะครับ ก็เป็นเฟิร์นเลื้อยที่โตช้ามากนะครับ มาเดือนเดือนหนึ่งแทบไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ ยิ่งกว่าบูเซปอีกนะครับเฟิร์นตัวนี้ นี่ตัวข้างหลังนี่เป็นกระดุมลิเนียนะครับเป็นกระดุม ที่มีสีแบบอ่อนๆนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ทักมานะครับต้นละ400นะครับเป็นกระดุมสำหรับสายสะสมเนาะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่มาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นพวกไผ่นี่นะครับ จำชื่อไม่ได้ก็ขึ้นชื่อให้ตามนี้เนาะ ตัวนี้เป็น ลาวิเจียไว้นะครับ ลาวิเจียไว้ถ้าโดนไฟดีๆก็เป็นสีชมพูตัวนี้เป็นขนนกเขียวทั่วไปนะครับเอาใส่กระถางไว้ เอาเพื่อมาดูดสารอาหารเหมือนกันนะครับก็ให้มันช่วยดูดสารอาหารเนาะ นี่ ข้างๆนี้ก็เป็นลาเจนต้าเลสนะครับ ตรงนี้เป็นลาเจนต้าพิงค์นะตัวนี้เป็นของเกาะอะไรนะ น่าจะพวกศรีลังกานะประมาณนี้จำไม่ได้นะครับ เป็นบูเซปนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้นไม้มันก็จะเยอะๆหน่อยนะผมจำไม่ได้ไม่หมดเนาะ นี่ก็เป็นไม้น้ำที่ผมเลี้ยงในตู้นี้ทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะมีมาทยอยมาอีก 2-3 ชนิดนะครับ ก็รอติดตามกันได้ในเพจนะครับ นี่จะเป็นตู้ที่เราตั้งตู้ไว้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวกรองก่อน กรองเนี่ยมันจะมีตัวตรงมามันจะไม่มีข้อต่อแบบนี้นะถ้าใครใช้แบบผมเนาะก็ให้ใช้ตัวท่อที่ต่อสายไฟท่อใส่สายไฟอ่ะ เบอร์เล็กสุดเลยนะครับก็เสียบเข้าไปแล้วก็ข้อต่อแล้วก็โค้งลงมาในตู้แค่นี้เองนะครับ ก็ DIY ง่ายๆเนาะ ส่วนไฟแค่นี้ก็ ทำไว้ในลงไว้ในช่องแล้วเนาะวิธีทำไฟผมใช้ไฟตัวนี้เลี้ยงเนาะก็เป็นหลอด High Power 3 วัตต์นะครับทำ เลียนแบบเป็น WRGB นะครับ ใช้ประมาณนี้ ก็ เป็นแสงที่ได้แล้วก็เลี้ยงต้นไม้ได้ดีนะครับ ตัวฟาริดาก็สดใสอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าถ้าฝังปุ๋ยไปแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ